เมื่อนั้นพ่อมึงเห็นหยังก็ตั้งซาเล้ง ฮะ
เห็นหยัง
ผู้สาวไปเส้นซาเล้งกันบ่
เป็นผู้ชาย
เอ้า
Run.
เว้ยเฮ็ดหยังน่ะ
ใช่
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้มาพบปะกันที่เราครับ มีแขกรับเชิญมาสองคนครับผม
นี่อันเจ้า
คิดจังคิดเห็นจังไดครับรัฐบาลชุดนี้
ผมไม่รู้
ฮะ
ก็ตามรักว่าตามรัก
ไม่รู้
อยากให้อยู่ต่อหรืออยากให้ออก
อยากให้ออก
เป็นหยังคืออยากให้ออก
เดือดเลย
ก้อยปลาครับมื้อนี้ ใส่เกลือครับ
เงาเงาเงา
วัตถุดิบห้องก็มีบักนาวครับผม
เอาไปสร้างกุ๊กคุณชั่ว
บักนาว บักนาวหอมหอมแดงครับ
พ่อเดี๋ยวผมเอา
ผู้ซอยกับสินี่เป็นจังที่ดิผู้ซอย
เชฟเต๋าคือเขาครับมื้อนี้สร้างเต๋า ฝีมือ
ครับผม
ฝีมืออยู่แล้ว
แม่น
นกกลุ่มนกกลุ่ม เดี๋ยวบักนาวพี่น้องก่อน ใส่บักนาวลงไปอัน มดแดงเขามันบ่มีครับย่ำนี่ โอ้ยผู้นั้นบักหนึ่งกระโดกเอ็มลอย อ้าบัน ไม่มีอากาศเลยวะ เนี่ยนอนดีๆวะ
กินเอ็มร้อยกับสิให้คือจังเหล่าเนี่ยเว้ย
ที่
น้ำร่อยเรื่องอีก
เอาพี่น้องบันเขาก็สิมาใส่พริกผงครับ
ถ้าน้องอ้อยยังอยากเข้ากล้องเล่นไปน้องอ้อยเข้ากล้องพี่น้องอ้อย
โอ้น้องตั้งห้อง
มาลูกมาเดี๋ยวพ่อยับไปลูก
ผมไปนั่งข้างทางพ่อแจ๊กไป
แม่ แล้วจะเป็นตากล้องให้เอง
น้องอ้อยมา
ผงชูรสครับบัน
มันมาคืออย่างเดียว
หุ่นไปนั่งข้างพ่อแจ๊ก
ไงขึ้นมันจะเป็นเน็ตไอดอลน้องเขาอย่างหน้าตามดีย่อย
นี่ผู้ใด
โอ้
ฟังสิรอด
นี่พี่บาย
ธรรมดา
วันคือแม่นะ
คุณไปนั่งคุณ
แม่น
ผู้พาก็ไปนั่งนั่งคุณไป เออนั่ง
คือเมียไอ้นี่เลย
แม่คนใดล่ะ
คนเรียกอะ
น้ำมาเห็นเลย
เห็นเห็น
อยากเป็นตากล้องอยากเป็นตากล้อง
ไปนั่งนี่ดู ใส่ข้าวครัวครับบัดนี้
อยากเป็นตากล้อง เป็นตากล้องเป็นตากล้อง
ไปอาบน้ำผมเนี่ยลูกสาวข่อย
คนละเนาะ
เสียเขากล้อง
ไงไงมันเป่าผมผมเลย
ผู้เบา
เป่า
ผู้เบาเต็มเฮี้ยนเลยมัน
มาเป่า
ถือควันแล้ว
ขั้นใดเฮียนบ่ขั้นใดเฮียนบ่แหงไม่ใช่แล้ว
ป๋าครับ
อย่าไปกด
แล้วทำไมพ่อเอาได้
ไปนั่งข้างคุณเลยดูผู้พาเลยดู
ฮะเอาอะไรอ่ะ
เอาแฟน
นี่ครับ อืม
เอาแฟนใครใครคือแฟน แบบไหนเขาเรียกว่าแฟนอ่ะลูก
จำได้ปะล่ะจำได้ปะล่ะคนไหนเนี่ย
โอ้ฮักแล้วนี่โอ้ฮักแล้ว
แบบไหนเขาเรียกว่าแฟนอ่ะลูก
ขามานั่งสิแม่ขาน้องว่าสิแม่
ปลาแดกครับปลาแดก
ถึงไม่อยากเข้ากล้องอยากเป็นตากล้อง
แม่นนี่วะเว้นเขินเจ๋
แบบไหนว่าเขาเรียกว่าแฟนอ่ะ
สวยไหมขาอย่างนี้สวยไหม
สุดยอดเลย
เพื่อนน่ะ นี่แหละคุยปลูกจับ
พ่อก็รู้ว่าว่าอายแล้วก็ไม่อยากมีแฟน
เป็นดองนะ
หอมแดงครับ
ไม่ต้องไปเอาไกลดอก
เยี่ยม
น้ำแดงกระเทียม
พริกแห้งครับผม
แต่งกันจะหาล้านเก้าก็ไป
มะนาวมะนาวใส่มะนาวเลยให้เบิดเลยมันจังอร่อยอร่อย
หอมใบซี่ใบเลียครับผม
ทั้งแซ่บนะ
หอม
จัดงานแต่งเดือนนี้แล้ว
บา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 แตง
เหมาเลยมั่นปลาเนี่ยกู้ไปเลยพวก เจ้าเอาเท่าไรพ่อใหญ่
ขนมมันมาตีตีบักกะไปซอยอีก
งานแต่ง ผมสิเหมากู้ไปเลยเด้อปูเด้ออันจะว่ายังสั่นที่เดี๋ยวร้านให้เกินกำไรนะ
พ่อขนมมันมาติดอีกบักก็ซอยอีก
แยกพื้นที่กัน ลง
ซอยนกบ่
โซ่อยู่ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวคุณไหม
เออ
เอาห่อนี้มาลงจะว่าก็จะสาวบ่มันธรรมดาดิมึง เอาห่อมาส่งลงหนาไปที่มันนี้
ลงนี่ได้บ่
เออ ฟาดความฝันกู
ไม่เห็นชัดๆ
ตบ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 มาแล้วครับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมาแล้ว
เรียบร้อยครับผม
ตอนต่อมาไงต่อมาได้จอยครับ อันตอนที่แม่นุ่งผ้าอันเป็น
อย่าบอกมาความลับเดี๋ยวฮะ
เออไม่ความลับปะชิเปิดเผยเลย ถ้าผู้ใดลอยถ้าผู้ใดลอย อืมโดน
หยัน
กูก็ย่างอย่างดอกกู
นี่พ่อตอนมาเด็กหน่อยอันตอนนี้เขาร้องเพลงตอนที่แม่นุ่งผ้าไปงานแต่งบักขึ้นไปเต้น
เกิดพอไหม
เอาเกลือไปพ่อไหมเอาเหยียบเกลือพ่อ
บ่เดี๋ยวมันมัน
โอ้ลิปะพูเสียลิปะพู
เกินแล้ว
เอ้าหูจักคนลิเวอร์พูลไหมเจ้า เกลือพ่อเจ้าลิเวอร์พูล
เนี่ย
นี่มันเทียมดิ
บะเซียม
มันเทียมมั้ง
บะเซียมเพชร
เอาเทียม เทียมเหมือนมั้งกู
เพชรเบา
บ่เผ็ด
เพชร
ฮะ
ตกลงสิไปเที่ยวบน
ไปมานั่งถือกัน
ซิมบังกรบ่
อืม เทียมก่อนมา เทียมเลยพี่น้อง
มึงกับอะไรเฮียอะไรของฟรีขนาดไปอยู่หรอก
มันบอกว่า
มึงมีก็คนละเครื่อง
ผมไม่ออกถ้าผมออกผมจะเอาที่ไหนกิน
ไปยุดมา เจ้
แมน
มันรางสั่นเดียว
แมน
นี่เดี๋ยวพอมันพี่น้อง
อย่าตัดออกเด้อคำนี่
แมนครับ
อย่าตัดออกเด้อ
บัดนี้แหละ ยกขั้วแท้กูก็มึง
อีดีนี่บ่
พยาบาล พยาบาลที่ไปหาหมดเรื่องนี่แหละ
คือว่าถือใจแต่ลาพอแล้วให้บ้านไง
ไปเข้าไปเชิญไปปรับทัศนคติ
เอาออกไปนี่
นี่ครับ เอาดิ
นั่นแหละไม่เรียบร้อย
นี่ ถ้าว่าเป็นประยุทธ์ป้าบ่เป็น เจ้าประวิตร
อืมไป
ประวิตรก็บ่ออก
ไป
ประวิตรก็บ่ให้เงินเดือนหาพัน
ไปไปเวียดนามไหนไม่รู้
ประวิตร
ประวิตรเฮียตาอาบอบนวด
ประวิตรประประวิตรคนถามมัน
อันนั้นสู้วิต้น
เออชูวิทย์บ่
หยังก็บอกว่า
อืม
ประวิตร
จะมี
ประวิตรโคตรโง่คนถามหยังก็บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ทุกอย่าง
ไปเอามาใส่ของมุ่นเนี่ย
ประวิตรว่าไรเรียนประวิตรโง่
ไปไปมันไหน ไม่รู้เลยเหรอไอ้เหี้ย ว่า
ไม่รู้เลยผมเมา
เออ ประเทศเนี่ยประเทศจะตายกันอยู่แล้วฮะ
<laughs> ตอนประวิตรทะเลาะจับลุงตู่
นักการเมืองกันหน่อย ไงขึ้นมาผู้ท่าบรีในบริสุทธิ์ลงอยู่ตรงมุ่นเนาะ
ว่า
นอกน้ำหรอพระเอาเอ็ดรีสอร์ทมากี่ห้อเอาเมื่อกี้หม้อไทย
พี่น้อง วันนี้มาก้อยปลา
นี่นายกคนต่อไป ว่าที่นักการเมืองเนี่ย
วัดตีไพ่ไม่มีไพ่เลย
สวัสดีท่านผู้ชมในกล่องไหมสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
ไม่ดีโทรศัพท์
เอา
ครับสวัสดี
แล้วอันนี้ก็
อย่าไปบีบอย่าไปบีบ
วัดตีไปทางคุณแล้วพอเต้าก็วัดตีไปทางคุณ
จะบีบนะ นี่แม่สวัสดีกล้องนี่แม่
สวัสดีกล้องไหมท่านผู้ชมไหมท่านผู้ชมเมืองอยู่ไหม
อันช่องรายการแม่สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมไหมเนาะ
รายการ
อีสานสมเจ้าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับพบจะซ่องอีสานสมดัก ก็เป็นอีสานสมเขียวอีสานสมเผา
เริ่มไล่ได้กูว่า
เล่นมุกเล่นมุก
เนี่ยช่องของไทย
มาให้ครับ
ดาวไทยขาเลาะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ
เปลี่ยนชื่อไหม จานสมเกียวมันซ้ำกันดู
บ่ค่อย
อีสานสมดัก
ได้พ่อกันโดนนะครับ เอามาก้อยป่าสู้กินนะครับต้อง ต้องติดตาม
เอาเอ็มร้อยแกงว่ะ
เอ็มไว้ก็บ่ยกถึงหมด
บ่
โอ้ยที่
แม่นะครับผมหนูไล่ไว้นี่คืออย่าง
เอากินน้ำกันมันหน่อย นี่หน่อยปันกันกินตามหน่อยเนาะ มึงกินแต่ผู้เดียวกับมึงแม่นแล้ว
กำลังสิลื่น
คนกินผู้เดียวเนาะ
ซัดไปเลยไหม <laughs> มดนะแค่คิด <laughs> ว่าเลย
เบิดเล่นบ่
มันมี
เอามาเนี่ยมาเนี่ยสัมภาษณ์กันนะ
มีจะท่าบ้างฮะ
สัมผัสไม่ได้
เมื่อนั้นพ่อมึงเห็นหยังก็ตั้งซาเล้ง ฮะ
เห็นหยัง
ผู้สาวไปซึ่งซาเล้งกันบ่
เป็นผู้ชาย
เอาเด็กผู้ชายสิ
พ่อแจ็คไม่ได้เอาผู้สาวเอาเอาผู้ชายไปเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้สีเด้ไม่ได้สีไม่ได้สีเลย
ไม่ได้สีเด้ตอกดากแค่เด้
เนี่ย เล่นเด็กกัน
มีหลักฐานวะ
นี่
ไม่ได้สีเด้ตอกดากแค่เด้
ได้รอสามหลักฐาน
เราอาจารย์นี่รู้อาจารย์นี่ละ
มาเสือ
นี่เอ๋
กูเลยสิเป็นไปทัวร์ไปเลยได้ป่ะ
ไม่ได้สีเด้ตอกดากแค่เชิญมา
อ่านว่าอ่านเขากระซาว่าเป็นบ้าก็ไม่แห้งแล้วบัดนี้นักเขาไปอีก ย้อนมึง
นะเข้าไป
ลูกกูก็ยืนยันนี่ว่าบ่แมนบ่แมน
ถามหนึ่ง อันนี้ซื้อว่าน้องยังครับ
ไม่บอกครับ
เอา
ลองเว้าชื่อบอกชื่อไป
น้องผู้ขา
เดี๋ยวสิได้กินซ่อนแกงเนี่ยวะ
นามสกุลอะไรครับ การเป็นผู้ใหญ่
เร็ว
ลองเบิร์ได้บ่เป็นบ่เป็น
คือยังจะของเว้าอ่า
ก้อยปลาพี่น้องมื้อนี้ครับผมก้อยปลาก้อยปลาขาวครับนี่
บ่เป็น เลย มาดูครับที่ได้ไปเดินผ่านเทพผู้ดาบอยอยากไปเที่ยวแล้วครับ
พาเขาไปได้เจ้า
เดี๋ยวอีว่าไป
บอกว่าสิไปถ่ายคลิปอยู่นั้นก็เพียงจะไปถ่ายมาถ่ายเลยป่า
ปลาก็ตรงว่าจำนี่ปลาไหม แม่นบ่ครับ เดี๋ยวบ้าไป ปลาให้ โควิดกันก็
ถ่ายเพื่อนนั่นออกกันบ่
ให้เพื่อนนั่นว่าก็
<laughs> คือนั่นออกเด้อท่าน
อืม อยู่โดนแล้ว
อยู่ให้เศร้าแตกเนี่ย
ผู้ใดได้
อยู่โดนแล้ว
เศร้าแตกงบบ่ เรื่องหา
จะเป็นคือกันครับคุณน่ะเฮ็ดปากเล่มเลียอยู่บัดนี้ เอาน่วงหัวมวนครับผมก้อยปลาเด้อพี่น้องเนี่ย เอาสดให้พี่น้องคนเมืองเนี่ยเพิ่นว่าอยากเห็นไอ้แจ็คบาร์เบอร์สดก้อยปลาว่าซั่น
โอ้คำใหญ่โพด
เอาคำนี้ไงตัวยังเป็นตาแสบเนาะ
โอ้ยบ่แม่นมึง
ที่มากินย่อมยอมจังเดียว
เนาะคำนี้
โอ้มันบ่
คำ
โอ้
แม่น
เดียวคำนี้พี่น้องมึงจะคำนี้
คำนี้คำนี้ เฮ้ย
เรียกแฟนเบี้ยงเรียกร้องมาดิเนี่ย
โอ้ยมัน
มึงจะกี่ไรได้
นี่
โดนลงน้ำก็ได้เที่ยวแล้วลงน้ำอยู่บนสะพานเทพสุดา
เออ
มันสิบ่หมดบ่
บ่เหมือนใส่พี่น้อง
ไปตันไปตัน
เสีย
เอาหมดนี่แล้วกัน
ไปตัน
เออเอา
หาไปหาน้องก็ได้ไปตัน
ได้คือเอา
เออ ว้าย
โอ้ยสุดยอดเลย
ไม่ไม่อย่ามาได้
แซ่บป่ะ แซ่บ
ดู
นี่อย่างวะดิ
นั่ง
รู้เขาเป็นยังครับกรีดยางดัง
ว่าตามไปเบิ่งได้ใหญ่ไปยัง
แซ่บเลยนี่แซ่บเลย
ไม่รู้คือกัน
ใกล้บอกเด้อ
ห้องมึงจับ
คือยังกินกี้หนังเนี่ย
ใกล้บอกเด้อ
มันหยาบนะ
จะไม่เอาเอาเด้อ
ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
นั่งดิดิ
นางเอกมาแล้ว
ลูกเพียงหน่อย
มามาถ่ายคลิปน้ำ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมือใดมีเมนูเด็ดๆเดี๋ยวจะมาเฮ็ด เฮ็ดให้พี่ให้น้องในเมืองอีกคือเก่าครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดแชร์กด
เมื่อนี้
ขอให้ไปวุฒลาออกน้ำเด้อสาธุ
subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับ